ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สั้นๆนะฮะวันนี้นะครับจะมาเสนอคำศัพท์ adjective นะครับในภาษาอังกฤษนะครับสองคำที่ตัวคำมันนะครับเกี่ยวข้องกับดวงดาว เกี่ยวข้องกับนอกโลกอ้าวมีด้วยเหรอ ปกติเรารู้จักคำว่า expensive ใช่ไหม expensive ซึ่งแปลว่าแพงอ่ะแพง อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ คือแพงของแพงราคาแพงเรารู้อยู่แล้ว แต่วันนี้นะครับครูจะมานำเสนอ 2คำนะครับ ที่แปลว่าแพงเหมือนกัน แต่ตัวรากศัพท์ตัวศัพท์นั้นเกี่ยวข้องกับนอกโลก เกี่ยวกับดวงดาวด้วยนะครับคำแรกคือคำว่าคำแรกนะครับคือคำว่าคำแรกนะครับ ตัวใหญ่ๆนะคำว่า astronomical astronomical ครับ เชื่อว่าทุกคนรู้จักคำว่านะครับ ทุกคนรู้จักคำว่า astronomy นะครับ ทุกคนรู้จักคำว่า astronomy astronomer นะครับ astro นะครับ ทุกคนรู้จักคำว่า astronomy ซึ่งแปลว่าอะไรครับ ดาราศาสตร์ใช่ป่ะ ดาราศาสตร์ เออ ดาราศาสตร์ แล้วทุกคนก็รู้จักคำว่า astrology อันนี้คือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องกับดูดวงอะไรเงี้ยนะครับ โหราศาสตร์เนาะ นะครับ พอเป็นคนก็เป็นอะไร พอเป็นคนก็เป็น astronomer ก็คือนักดาราศาสตร์ ถูกปะนักดาราศาสตร์ นักดาราศาสตร์เนาะ นะครับ นักดาราศาสตร์ ทีนี้นะครับ อย่าง ถ้าเป็นนักโหราศาสตร์ ก็ astrologer ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นนักโหราศาสตร์หมอดูนะฮะ นักโหราศาสตร์นะครับ นะฮะ ทุกคนครับ astro เนี่ย astro เนี่ยนะครับ มันเป็นรากศัพท์แปลว่าดวงดาวนะครับนะฮะแปลว่าดวงดาวนะฮะ astro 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 นะครับ และคำว่า astronomical แน่นอนครับ ทุกคนก็จะเห็นรากศัพท์ตัวนี้ก็คือ nomy nomical เป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมนะครับแทนที่มันจะมันก็แปลว่าเกี่ยวกับดาราศาสตร์นั่นแหละครับ เกี่ยวกับดวงดาว เกี่ยวกับดาราศาสตร์นั่นแหละ เกี่ยวกับนะครับดาราศาสตร์นะครับ ดาราศาสตร์นั่นแหละ แต่ทีนี้เนี่ยคำว่า astronomical เนี่ยยังสามารถใช้เป็นไปในความหมายของคำว่าแพงได้ แพงจนเหมือนกับแบบออกไปนอกโลกออกไปดาวไหนตัวไหนตัวไหนเลยอะไรอย่างนี้คือแพงมากนะครับ ใช้ในความหมายว่านะฮะแพงมากๆนะครับได้ด้วยนะแพงมากๆได้ด้วยนะครับใช้ในความหมายว่านะฮะ very expensive ได้ด้วยนะครับคือแพงมาก แพงมาก แพงแบบออกนอกโลกไปเลย อะไรอย่างนี้นะฮะออกนอกโลกไปเลยนะครับนี่คำว่า astronomical ซึ่งแปลว่าแพงได้เหมือนกันนะครับคือแพงไปนอกโลกได้เลยเพราะนั้นแปลว่าแพงมากได้ด้วยนะครับแพงมากได้ด้วยนะครับแพงมากได้ด้วยนะต่อมาอีกคำหนึ่งยังเกี่ยวกับนอกโลกอยู่เกี่ยวกับนอกโลกอยู่มาคำนี้นะฮะคำนี้ครับคำนี้ครับ exorbitant exorbitant นะ exorbitant แล้วมันแปลว่าแพงได้ไง แล้วเกี่ยวอะไรกับดวงดาวอย่างที่ครูว่านี่ครับ มันมาจากนี้ คุ้นๆไหมตัวนี้มาจากคำว่าอะไร orbit orbit ซึ่งแปลว่าอะไร orbit เป็นคำกริยาแปลว่าอะไร โคจรใช่ไหมแปลว่าโคจรนะฮะแปลว่าโคจรนะโคนะโคจรนะแปลว่าโคจรครับนะฮะ the moon orbits the earth นะครับ ดวงจันทร์โคจร โลกแล้วรอบโลกของเรา ทีนี้เราจะเห็นนะครับ prefix x ex x ตัวนี้นะครับ prefix ตัวนี้มันมีความหมายว่า out คือออกไปออกนะครับออกนะครับ ไม่อยู่ตรงนี้คือออกไปแล้วนะฮะ x นะฮะเพราะนั้น orbit คือโคจร x คือออกไปแล้วออกไปแล้วเพราะนั้นทำไมครับ หลุดนอกวงโคจรคือแพงมากแพงจนแบบหลุดออกนอกวงโคจรไปเลยนะครับ หลุดออกนอกวงโคจรไปเลยคือแพงมากๆนะครับ หลุดวงโคจรไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สองคำนี้แปลว่าแพงมากเลยแล้วมันเกี่ยวข้องกับดวงดาว มันเกี่ยวข้องกับดวงดาว <laughs> เกี่ยวข้องกับนอกโลกนะดวงดาวนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเอามาฝากกันนะฮะว่าคำว่า expensive เนี่ยเรารู้ๆอยู่แล้วคือแพงแต่แล้วก็มีอีกหลายคำนะฮะที่แปลว่าแพงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าไอ้สองตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับนอกโลกเราพอดี ก็เลยเอามาเสนอ